สวัสดีค่ะ วันนี้เราไปดูคลิปทัศนศึกษาของเด็กๆชั้นป.2 กัน ห้องที่มิใจได้บันทึกภาพไว้ก็จะเป็นห้องป.2/2 ของมิแก้วนั่นเองนะคะ เราเดินทางเวลาประมาณ 8:30 นะคะ เด็กๆก็สนุกสนานกันไปค่ะบนรถ แต่ออกเดินทางเด็กๆก็เต้นกันไม่หยุดเลยจ้า เราเดินทางถึงสวนนงนุชประมาณ 9:45 นะคะ และตลอดทางที่เจอฝนตกหนักมากนะคะ มาถึงแล้วฝนก็ยังไม่หยุดตก โปรแกรมแรกที่เราได้พาเด็กๆไปชมก็คือการแสดงวัฒนธรรมไทยนะคะ พอมาถึงสถานที่จัดแสดงนะคะ เด็กๆก็นั่งตามจุดที่พี่ๆสวนนงนุชจัดให้นะคะ สำหรับการแสดงที่พี่ๆโชว์เนี่ย เด็กๆของเราเนี่ยปรบไม้ปรบมือส่งเสียงกรีดร้องประหนึ่งดูคอนเสิร์ตกันเลยทีเดียวนะจ๊ะ ก็มันสนุกอะเนาะ จบจากการแสดงวัฒนธรรมไทยนะคะ ก็พาเด็กๆมาดูช้างแสนรู้กันนะคะ
ไป 3-2 ครับเกมนี้
ไปแล้วโอ้
ชนะ
ตอนนี้เรากำลังจะไปทานข้าวกันนะคะ ไปที่โรงอาหารนะคะ
การแสดงเป็นไงบ้างคะ
การแสดงก็สนุกสนานมาก เด็กๆ สนุกสนานมากเลยค่ะ
ว้าว
มาค่ะกำลังจะขึ้นรถนะคะ
ครับ
เด็กๆ
กิจกรรมตอนบ่ายนะคะ ก็จะเป็นการนั่งรถชมวิว ชมบรรยากาศของสวนนงนุชนั่นเอง และที่เด็กๆชื่นชอบที่สุดก็คือไดโนเสาร์จำนวนมากมายนะคะ ตัวใหญ่มากทุกคน
อ๋อ เย่เลย
ก็มาเที่ยวทั้งทีนะคะ ก็ต้องถ่ายรูปร่วมกันซะหน่อย หลังจากเดินชมไดโนเสาร์กันจนเหนื่อยนะคะ เด็กๆก็แวะทานขนมซื้อไอติมกินกันอย่างสนุกสนานเลยค่ะ และแล้วนะคะก็ถึงเวลาที่เราจะต้องเดินทางกลับโรงเรียนกันแล้ว แล้วพบกันใหม่ปีการศึกษาหน้านะจ๊ะเด็กๆทุกคน บ๊ายบาย
Thank you.